สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่มอีสาน Channel มาแล้วครับผม วันนี้นะครับมาเมืองงัว งัวตัวนี้นะครับผมบ่าวหนุ่มเคยถ่ายไปแล้วนะครับเนาะวางสามสี่อาทิตย์ก่อนนะแม่เนาะ แต่ว่าเหมือนนั้นมันงัวอยู่ในคอกนะแม่เนาะเห็นบอสัตนะครับผม
มันไม่ลูกให้
มันนั้นอยู่ในคอกนะครับวันนี้ได้ออกมาผูกลามนะครับนอกบ้าน มันนั้นก็ยังบ่สูงกว่านี้แม่มันนั้น <laughs> สูงนะแม่เนาะ
สูง
ส่วนสูงเพิ่นนี่ประมาณร้อยหกสิบบวกพี่น้องครับสูงใหญ่นะครับสูงยาวนะครับ สูงยาวยืดนะครับเนาะ
อะไรอะ
ปล่อยไปเลยแม่แม่ปล่อยไปเลยครับไปเลย ให้เพิ่นย่างมาเลยเออนั่นแหละ
มันยางให้เบิ่งแม่นอยู่
นะครับ สูงใหญ่นะครับ เป็นง่วงหูนะครับเนาะติดหูจะหน่อย ลูกกระทบนะครับ ติดโบจะหน่อยนะครับเนาะบดในแข้งในขาในหูจะหน่อยนะครับผม แต่ว่าเป็นงัวทรงโครงสร้างพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่นะครับ ตัวนี้ท้องจะเดือนละแม่นี่
เดือนกลัว
เดือนกว่านะครับเนาะติดบ่ครับนี่
ติด
รับประกันท้องให้บ่ครับ
ว่าสิให้รับประกันกับบ่ทันอยากรับเพราะว่ามันกำลังได้แค่เดือนกว่า
ครับผมเนาะคือว่า ท้องเดือนนึงแม่เนาะท้องเดือนกว่านะครับผมแต่ว่าแม่บ่ได้รับประกันนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะ
เดือนกับสองอาทิตย์
หนึ่งเดือนสองอาทิตย์ได้ไหมเนาะบ่ทันตรวจท้องนะครับผม ผสมนี่พี่น้องครับผสมเจ้า SK ห้าเก้าสี่นะครับเนาะ เป็นงัว
แต่ก็บ่เห็นมีน้ำมีหยังออกมาจักเทื่อเลย
ครับเป็นงัวของอ่าโชคในนิมิตฟาร์มนะครับเนาะ เดี๋ยวมานุ่มที่กลางหลอดเดี๋ยวก่อน เห็นบริษัทนะแม่ อันนี้ก็แม่เมื่อกี้ว่าว่าว่ายังก่อน เมื่อกี้
ก็บ่เห็นว่ามันสิห้องสิหยังจักเทื่อ ก็ปกติ
แสดงว่ามัน ติดนะแม่เนาะน่าจะติดนะครับเนาะ
ติดจ้ะน่าจะติด
นี่เดี๋ยวครับผมใบเพิ่นนะครับใบหลอนะครับเนาะ ผสมวันที่สิบแปดสิงหาได้ไหมเนาะ สิบแปดสิงหาหกสามนะครับ นี่นะครับผสมเจ้า SK ห้าเก้าสี่นะครับเนาะ นี่นะครับผม เป็นงัวโครงสร้างเป็นทองแรกแม่นบ่แม่นี่
ห้องแรก
ทองแรกนะครับงัวสาวทองแรกงัวก็สิอายุประมาณ สองปีได้ไหมเนาะ
แม่น
ได้บ่ได้อยู่ดอกสองปีแข้งขายืดยาวนะครับผมแข้งขายืดยาวนะครับ ขายืดยาว มันไหนมาเมืองนครก็ยังซีตัวนิดหน่อยเดี๋ยวออกมา ถ้านอกกับใหญ่เติมนะครับเนาะตัวนี้ไม่เปิด ได้ไปได้ครับนี่
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามได้ไหมเนาะ
แม่น
เจ็ดหมื่นสามพันบาทนะครับ ต่อรองได้ปะครับราคานี่
ได้ต่อรองกันได้
ได้ได้ไหมเนาะ สีกับบ่เข้มมาได้พี่น้องครับแต่ว่าก็ได้ความเยนานะครับเนาะ ความเยนา ใหญ่ยาวไหมสูงยาวสูงยาวเขาดีนะครับ ราคาที่ว่าจับตรงไหนนะครับผม นะครับ กินหญ้าเก่งไหมแม่เนาะ
กินหญ้าเก่ง
กินเก่งกินเก่งเพราะว่ามาเมื่อไหร่มันยังไม่เป็นขุนนะแม่เนาะ
แม่น
มื่อนี้มันก็ยืดในไทยนะครับผม มีมีตำนองตำนี้ป่ะครับนี่แม่
บ่บ่ แต่ว่าข้อข้อมันเป็นข้อลายแน่น่ะ
ไม่มีนะแม่เนาะ ขอลายนะครับเนาะ
เออ ลูก
<laughs>
ลูกพันธุ์
นะครับมีข้อไล่ข้อดังด้วยนะพี่น้องครับ แต่ว่าซีกับสะอาดสะอาดอยู่นะครับเนาะ
สะอาด
หัวงามอยู่นะครับผม ขีมหูดำจะหน่อยพี่น้องครับดำนิดนึงนะครับ
เครื่องดำเครื่องดำมัน
ครับ เครื่องโบดเครื่องดำอยู่นะครับเนาะ
ฝน
เดี๋ยวหายายมือนะครับยางงามแม่ครับยางงาม ยางสง่าพาเพยนะครับ แสดงว่าลูกมันนี่ถ้าติดนี่น่าสนใจได้ไหมเนาะ
แม่น
ลูกนี่น่าลุ้นนะครับผมเพราะว่าแม่มันโค้งสางไงนะครับเนาะ
สั่งไง
โค้งสางไงเงานะครับ ดูเมืองอีลาสิทายเสียงออกไปยังยังยางจนฟันสิเมื่อรอบเสือกเรา <laughs> อีลาน้อยอีลาน้อย อีน้อยเดี๋ยวเปิดเท่าไหร่แม่เนี่ย
ห้าสิบ
หาสีได้แม่เนาะ
จ้า
โอ้เป็นงัวเครื่องดำเครื่องบัวพี่น้องครับ หัวงามนะครับ
ไป
ครับจะฝ่าจะฝ่าพ่อจะฝ่าเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนเข้าหนึ่ง ใจมันล่มใจมันล่ม โอ้หลังนี่เหยียดหลังนี่เหยียดงามไหมพี่น้องครับโก้หางไงนะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อน <laughs> อย่ายางวนหลายๆเลย สิเบิ่งถ่ายจะเข้าเร็วๆให้พี่น้องเบิ่งถ่ายเข้าหนึ่งก่อน นะครับ โก้หางไงนะครับเนาะโก้หางไง เล่นกล้องกันนะเลยว่างัว เป็นงัวสาวทองแหลงนะครับผมผสมเพิ่งได้หนึ่งเดือนกว่านะครับเนาะผสมเจ้า เอส เค เก้าห้าห้าเก้าสี่มาแม่
แม่น
เอส เค ห้าเก้าสี่นะครับผม นะครับงัวสาวนะครับส่วนสูงนี่บ่ต้องพี่น้องครับประมาณร้อยหกสิบบวกนะครับสูงใหญ่นะครับสูงใหญ่ ตัวจีนนี่สูงใหญ่พี่น้องครับสูงใหญ่นะครับผม ในกล่องอาจจะบ่สั้นนะครับเนาะ ถ่วมหัวแม่แล้วเนาะแม่เนาะ
ตัวหัว
คลิป คลิปก่อนเนี่ยว่าแต่ว่าตกลงงัวหน่อยหรือคนสูงบ่แม่นเด้คนตัวหน่อยงัวใหญ่ ถ่วมหัวคนนะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์นะนะว่าเอ่อตกลงงัวตัวหน่อยหรือว่าคนตัวใหญ่
โอ้ เป็นแม่มาบ่
นะครับคอมเมนต์มาในคลิปแม่ครับคลิปคลิปก่อนนะแม่นะ แกมันนี่เดี๋ยวออกขอนะครับเนาะแสดงว่างัวตัวใหญ่นะครับผม เพียงข้อหอยแล้วงัวตัวนี้ ผมกับสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับเนาะเพียงข้อผมนะครับ ร้อยหกสิบบวกอยู่หรอกครับเมตรหกสิบบวกอยู่ดอกสูงใหญ่นะครับ เดี๋ยวมึงนำไตนะครับนอนนำไตเพิ่น นำไตเดี๋ยวมึงถ่ายอยู่นะครับมึงถ่ายนะครับ โกค้างไงนะครับเนาะ น่าสนใจนะครับผมน่ารุ่น เจ็ดหมื่นสามพันบาทได้ไหมเนาะ
แม่น
เอาแม่เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์
<laughs> คือคือ
ศูนย์เก้าสองเจ็ด
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าสองเจ็ด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ได้ไหมเนาะ
แม่น
นะครับผม หรือว่าพี่น้องอยากเข้ามาเมืองงัวนะครับอยู่บ้านอยู่พิกัดบ้านหัวนานะครับเนาะ บ้านหัวนานะครับตำบลน้ำคำนะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ
ขายหัวอยู่
ครับเป็นงัวตรงที่บ่าวหนุ่มลงไปคลิปก่อนประมาณสองสามอาทิตย์พี่น้องครับแต่ว่าตอนนั้นงัวมาใหม่นะครับเนาะอยู่ในขอนะครับผมมันเหมือนนะครับผมถ่ายบ่ชัด มันนี่เด็กอะได้เอามาลามให้มึงพี่น้องครับเอามายายมึงนะครับเนาะ
แล่ไปเอาคนมันนอนตื่นแล้วแม่แลแม่แม่แลแม่อยู่พุ่น
ได้เห็นทุกส่วนแล้วนะครับผม ก็ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ผู้ใดเป็น เอฟ ซี แม่เพิ่นด้วยครับ <laughs> เอฟ ซี เคยมาเอาไปสองสามตัวนี่แม่เนาะ นะครับงวดทรงนี้นะครับแต่ว่าสีสี สีอยากสีออกเหลืองๆนะครับเนาะเขาเอิ่น
บด
เขาเอิ่นสีเม็ด สี สีโบดได้แม่เนาะ
จ้าสีบด
สีโบดเครื่องโบดเครื่องดำนะ
บดเข้มบดเข้ม
นะครับ
แม่นบดขาวเด้บดเข้ม
งวดตัวนี้ได้ส่วนสูงนะครับผมได้ส่วนสูงแล้วเป็นงวดสาวนะครับเนาะ พัฒนาต่อดีพี่น้องครับ ให้ลูกอีกแล้วโตนะ <laughs> ถ่วมหัวนี่ก็ถ่วมหัวกันเลยนี่ ถ่วม <laughs> มายืนเทียบมึงเหรอพอ มายืนเทียบไปเพิ่นมึงเนี่ย มันมันสูงสูงอีหลีบ่ ถ่วมหัวนะครับเนาะถ่วมหัวมึงถ่ายมัน <laughs> โอเคนะครับผมมากับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเนาะ กด subscribe นะครับผมผู้ใดอยากเข้ามาเมืองงัวอยู่บ้านครับโทรถามให้เพิ่นนะครับเด้อ มนุษย์เป็นแค่สื่อกลางซื่อนะครับผมบ่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ